ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พอมาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคลิปนี้กันบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคลิปนี้กันบ๊ายบายนะครับผมป่ารกนะครับยุงลายก็เยอะนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม มาดูเพื่อมีปลานะครับ เพราะว่าน้ำพึ่ง เพื่อเห็นมีปลาขึ้นเนาะ นี่ครับต้นตะขบครับผมไว้นกได้รับกินนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับป่ารกนะครับยุงลายก็เยอะนะครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ไอ้นกเลยนะครับผมที่มาให้เสียง กังวานไพเราะให้เรา ได้ละเลื่อนหูนะครับผมขอบคุณมากครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมจะไปพาไปเข้าป่าเข้าดงเหมือนเดิมครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผมพามาชมนกชมมาก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณบรรยากาศด้วยนะครับผม คลองหลังบ้านนะครับคลองหลังบ้านนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เอามาฟังเสียงนกนะครับผมเสียงมาชมคลิปน้องหล่อให้จบนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปถ้ามีอะไรก็ดูให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ นกนะครับผม นกก็ไปหากินต้นตะขบอยู่แถวไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นกก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะผม ที่มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ทักทายกันนะผม ดูนะครับผมเข้าป่าเข้าดงนะครับ มาดูเพื่อมีปลานะครับ เพราะว่าน้ำพึ่ง เพื่อเห็นมีปลาขึ้นเนาะเป็นลูกนะครับผม ลงครับเห็นแล้วครับนกนะครับนี่อันนี้ต้นสะเดานะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้น้องหล่อก็จะมาทำคลิป3 นาทีเหมือนเดิมนะครับหลังบ้านนะครับผม ไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นจ้า ให้มาฟังเสียงนกนะครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณบรรยากาศด้วยนะครับผม นี่ครับต้นตะขบครับผมไว้นกได้รับกินนะครับผมขอบคุณมากๆครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณบรรยากาศด้วยนะครับผมเป็นลูกนะครับผม นกครับเห็นแล้วครับนกนะครับนี่อันนี้ต้นสะเดานะครับผมจะ ให้มาฟังเสียงนกนะครับเสียงนกนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม มาชมคลิปน้องหล่อให้จบนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปถ้ามีอะไรก็ดูให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ต้นสะเดานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ก็จะพามาหา เก็บอะไรนะครับ พามาดูเพื่อมีปลานะครับ เพราะว่าน้ำพึ่ง เพื่อเห็นมีปลาขึ้นเนาะ ต้นสะเดานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม น้องหล่อจะเข้ามาฟังเสียงนกอยู่นี่นะครับตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆนะครับผมจะมีเสียงนก หลายลูกนะครับผม นกครับเห็นแล้วครับนกนะครับนี่อันนี้ต้นสะเดานะครับผมให้หลังบ้านนะครับผม ไม่ได้ออกไปไหนนะครับผมวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยที่มาเป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม พามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคลิปนี้กันบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ก็จะพามาหา เก็บอะไรนะครับนกนะครับผม นกก็ไปหากินต้นตะขบอยู่แถวไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นกก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะผมฝรั่งนะครับฝรั่งครับ ต้นกล้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับนี่ป่าหลังบ้านนะครับผม ป่าหลังบ้านนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะจ๊ะนะ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมทักทายกันได้นะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ก็จะพามาหา เก็บอะไรนะครับ คลองหลังบ้านนะครับคลองหลังบ้านนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนกเลยนะครับผมที่ มาให้เสียง กังวานไพเราะให้เรา ได้ละเลื่อนหูนะครับผมขอบคุณมากครับ ป่ารกนะครับยุงลายก็เยอะนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับคลิปนี้กันบ๊ายบายนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> เป็นกำลังใจน้องรอนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้น้องรอก็จะมาทำคลิป3 นาทีเหมือนเดิมนะครับป่ารกนะครับยุงลายก็เยอะนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> นกนะครับผม นกก็ไปหากินต้นตะขบอยู่แถวไหนแล้วนะครับ ตอนนี้นกก็ไม่ค่อยเจอแล้วนะ เอามาฟังเสียงนกนะครับผมเป็นกำลังใจน้องรอนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยกันนะครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณบรรยากาศด้วยนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียวนะครับผมสวัสดีครับทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม วันนี้น้องรอก็จะมาทำคลิป3 นาทีเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> มาชมคลิปน้องรอให้จบนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปถ้ามีอะไรก็ดูให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ไอ้นกเลยนะครับผมที่มาให้เสียง กังวานไพเราะให้เรา ได้ละเลื่อนหูนะครับผมขอบคุณมากครับ คลองหลังบ้านนะครับคลองหลังบ้านนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ที่มาเป็นกำลังใจให้น้องหล่อนะครับผม ทักทายกันนะผม ดูนะครับผมเข้าป่าเข้าดงนะครับ ต้นสะเดานะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เป็นลูกนะครับผม นกครับเห็นแล้วครับนกนะครับนี่อันนี้ต้นสะเดานะครับผม ขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม เอามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> น้องหล่อจะเข้ามาฟังเสียงนกอยู่นี่นะครับ ตอนเช้าๆเนาะ ตอนเช้าๆนะครับ ผมจะมีเสียงนก เป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผม พามาชมป่าก็มืดเหลือเกิน <laughs> ป่ารกนะครับ ยุงลายก็เยอะนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ ผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมทักทายกันได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจนะครับ ผม ก็จะพามาหา เก็บอะไรนะครับ พามาฟังเสียงนกนะครับ ผมเสียงมาชมคลิปน้องหล่อให้จบนะครับผมแล้วก็ท้ายคลิปถ้ามีอะไรก็ดูให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ <laughs> เข้าป่าเข้าดงนะครับมีสะพานนะครับสะพานข้าม ต้นมะพร้าวโตแต่ไม่เป็นลูกครับโตแต่ไม่เป็นกำลังใจน้องหล่อนะครับ ผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับ ผมจ้า